ทำไมต้องแยก ไอ ดี รับเงิน สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่แนนก็จะมาไขข้อข้องใจนะคะ แล้วก็พูดให้กระจ่างในเรื่องของการตั้งค่าสร้างรายได้กับ Facebook นะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี้ยถ้าเกิดใครเริ่มทำตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะ ที่มันมีให้เอ่อตั้งค่าช่วงพักโฆษณาเนี่ยนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นดาวโปรแกรมสมาชิก เอ่อ แล้วก็โบนัสประสิทธิภาพนะคะ หรือว่า Reels เนี่ยเอ่อหลายๆคนเนี่ยตั้งค่าเอ่อรับเงินผ่าน ไอ ดี เดียวกันนะ มันก็จะขึ้นนะคะ ใน หนึ่ง ไอ ดี เนี่ยก็จะขึ้นแหล่งรายได้เนี่ยแบบแบบในภาพเลยนะคะ ก็จะมีหลายแหล่งรายได้ด้วยกัน ซึ่งแต่ก่อนเนี้ยคือตั้งได้นะคะ ซึ่งเวลาที่เรารับเงินเนี่ยเราจะรับเป็นเอ่อชุดเดียวหรือ ไอ ดี เดียวก้อนเดียวนะคะ ซึ่งรายได้ที่มันจ่ายเนี่ย ถ้าตอนเนี้ยดาวกับโปรแกรมสมาชิกอะถ้าอยู่ ไอ ดี เดียวกันอะนะคะ มันก็จะรวมยอดให้แล้วก็จ่ายนะคะ ถ้าเป็นเอ่อ การสร้างรายได้จากเนื้อหานะคะ แล้วก็ยังมีเงินคงค้างของการสร้างรายได้จากโฆษณาในสตรีมรวมอยู่ด้วยเนี่ย มันก็จะรวมจ่ายให้นะคะ ส่วนประสิทธิภาพโบนัสนะคะ ที่ได้รายได้จากรูปภาพเนี่ย มันก็จะแยกจ่ายก็จะประมาณนี้นะคะอ่าแต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่ใน ไอ ดี เดียวกันนะ แล้วถึงเกณฑ์ที่เราตั้งค่าขั้นต่ำเอาไว้เนี่ย มันก็จะจ่ายรวมให้เอ่อเป็นก้อนเดียวนะคะ ซึ่งอันเนี้ยไม่มีปัญหาแต่หลังจากที่เอ่อมีการขอเอกสารเกิดขึ้นนะ เอกสารยืนยันตัวตนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครโดนขอเนี่ย จะทราบดีว่าเอกสารเนี่ยยื่นค่อนข้างผ่านลำบาก แล้วยิ่งตอนนี้มันใช้ เอ ไอ ตรวจผ่านยากมากๆ ขนาดส่งเอกสารตรงแล้วนะคะ อย่างน้องเอ่อเพจสันติสารดี แล้วก็เพจพัสสอนสารดีเนี่ย น้องเนี่ยโดนเอ่อ เพจติดแดงเนี่ยทั้งสองเพจเลย เพราะว่าเอ่อเนื่องจากว่าสองเพจเนี้ยรับเงินผ่าน ไอ ดี เดียวกันนะคะ พอส่งเอกสารไม่ผ่านเนี่ยมันก็จะแดงทุกเพจที่อยู่ภายใต้ ไอ ดี นั้นเอ่อแอดมินก็เลยแนะนำให้สำหรับคนที่เป็นครีเอเตอร์มือใหม่นะคะ เวลาตั้งค่าสร้างรายได้เนี่ยอย่าอย่าตั้งมั่ว แล้วถ้าเกิดว่ามีเครื่องมือขึ้นมานะคะ อย่างเช่นการสร้างรายได้จากเนื้อหาเนี่ยให้เราตั้งค่าเนี่ยนะคะแอดมินแนะนำให้เรากดสร้าง ไอ ดี ใหม่ อย่าเลือก ไอ ดี เดิมที่มีอยู่แล้ว หนึ่ง เสี่ยงต่อการขอเอกสารนะคะ แล้วเสี่ยงเวลาที่ส่งไปก็อาจจะไม่ผ่าน ต้องคุยยาวแล้วก็คุยนานเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ เป็นสาเหตุทั้งหมดทั้งมวลที่แอดมินบอกกับครีเอเตอร์มือใหม่นะคะ แล้วก็มือเก่าด้วยเสมอว่า ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยตั้งค่าสร้างรายได้ แล้วคุณมีหลายเพจ สมมุติว่าคุณมี ยี่สิบ เพจแบบแอดมินนะคะ หรือมี สิบ กว่าเพจเนี่ย แล้วมันสร้างรายได้ได้หมดเลยนะคะ เอ่อแอดมินจะไม่แนะนำให้คุณตั้งค่าเอ่อสร้างรายได้ด้วยการเลือก ไอ ดี เดิมที่มีอยู่แล้วนะคะ แต่ให้คุณกดสร้าง ไอ ดี ใหม่ หนึ่ง ไอ ดี ต่อ หนึ่ง เพจ ที่ให้สร้างแบบนั้นเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการขอเอกสารขึ้นมาเนี่ย แล้วไม่ผ่านเนี่ยมันจะแบนแค่เพจเดียวที่อยู่ภายใต้ ไอ ดี นั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณมี สิบ เพจ แล้วคุณไปเลือกนะคะ ให้รับ ไอ ดี รับเงินเนี่ย จาก ไอ ดี เดียวกันหมดเลยนะคะ ไอ ดี นั้นเนี่ยคุมทั้ง สิบ เพจเลย แล้วพอคุณส่งเอกสารไม่ผ่านเนี่ย มันก็จะแดงทุกเพจที่ ไอ ดี นั้นคุมอยู่นะคะสำหรับ เอ่อใครที่อาจจะไปฟังคนอื่นมานะคะ ที่บอกว่าเออแบบว่าควรจะตั้งรวมให้อยู่ด้วยกันเนี่ย อันเนี้ยแอดมินได้บอกถึงสาเหตุแล้วไม่ใช่การตั้งมั่วนะคะ แต่เป็นการตั้งเพื่อป้องกันการขอเอกสาร เพราะว่าทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะยอดเงินมากยอดเงินน้อยนะคะ ก็จะโดนขอเอกสารถ้าเอ่อ เอ ไอ เนี่ยมันเอ่อตรวจพบความผิดปกติของกิจกรรมเอ่อระหว่างเพจนะคะ มันก็อาจจะขอเอกสารนะคะ แต่แต่ก่อนเนี้ยที่มันขอเอกสารเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากชื่อที่ไม่ตรงก็คือตั้งตั้งค่าเอ่อ payout owner หรือชื่อเจ้าของบัญชีรับเงินเนี่ยนะคะ ไม่ตรงสมมุติว่าไปกรอกชื่อภาษาไทยแต่รับเงินเป็นภาษาอังกฤษ หรือไปกรอกชื่อแบบมั่วๆแล้วรับเงินเป็นอีกชื่อหนึ่งนะคะ ที่มันทำอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ หลายๆ ไอ ดี นะคะ โดนแฮ็กแล้วเอ่อพวกแฮกเกอร์เนี่ยมันเอาไปเปลี่ยนบัญชีรับเงินกันฉ่ำเลยนะคะ แต่ตอนนี้มันมันยากแล้วเพราะว่าถ้าระบบมันตรวจแล้วว่าเอ่อบัญชีเนี้ย หรือ ไอ ดี เนี้ยมีการเปลี่ยนแปลงบัญชีการรับชำระเงินแล้วเป็นชื่ออื่นหรือเป็นชื่อใหม่ ซึ่งคนที่มีการซื้อขายเพจนะนะคะ จะโดนกันเยอะมาก เพราะว่าเวลาที่ขายเพจเพจไปเพจที่ตั้งค่าสร้างรายได้ไปแล้วเนี่ยนะคะ มันจะเป็นชื่อของคนเก่า แล้วเราเอามาเปลี่ยนบัญชีเป็นชื่อเราเอง เราก็จะโดนขอเอกสาร เพราะส่งเอกสารเราไปเนี่ยมันก็จะไม่ผ่าน เพราะว่าเออไอ้ประวัติการรับเงินนะคะ มันเป็นชื่อของคนอื่นมาโดยตลอดนะคะ อันนี้จะจะแก้ยากมากๆเลย แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าซื้อเพจมาจากคนกลาง แล้วก็ไม่รู้จักเจ้าของเพจจริงๆเนี่ย ยื่นยากมากแล้วเนี่ยแอดมินกำลังแก้อยู่ ซึ่งซึ่งน้องน้องที่ที่ติดอะนะคะ ก็เงินค้างอยู่หลายล้านนะคะ ก็ก็ยังต้องแก้กันไปอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินก็เลยไม่รับเคสแล้ว เพราะว่ารับรับมาเนี่ยคือคือแต่ละคนอะเงินเงินแค่เอ่อค้างไว้เนี่ยเอ่อตั้งแต่ห้าแสนจนถึงห้าล้านบาทนะคะ ก็ยังต้องแก้กันเกาะต่อไปอ่ะแล้วจะฝากไว้เวลาที่เราไม่แน่ใจอะไรเนี่ย ให้เราเนี่ยถามในกลุ่มนะคะ ในกลุ่มปรึกษาเอ่อการสร้างรายได้เนี่ยที่แอดมินตั้งไว้เนี่ยโพสต์ถามได้นะคะเออก็จะมีเอ่อพี่ที่เป็นแอดมินอยู่ในกลุ่มนั้นเนี่ยคอยมาให้ความรู้หรือว่าคนอื่นๆ เพราะว่าบอกได้เลยว่ากลุ่มกลุ่มเนี้ยของแอดมินอ่ะเอ่อคนที่เป็นครีเอเตอร์จริงๆอ่ะที่ผู้ติดตามหลักสิบล้านอ่ะเยอะมากนะคะ แต่เขาไม่ค่อยแสดงตัวเท่าไหร่นะ จะไม่ค่อยมีแบบครีเอเตอร์มือใหม่ที่แบบว่ามามามาแชร์ reel แชร์ภาพอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหานะอ่ะอันนี้แอดมินก็ฝากไว้ด้วย แต่สำหรับใครที่ไปซื้อเพจมา แล้วไม่มีการ ย้าย ไอ ดี ไปเป็นชื่อเรานะคะ อันนี้ขอเตือนไว้ว่าอาจจะต้องโดนขอเอกสารในภายหลังเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปซื้อเพจมาที่คนตั้งค่าสร้างรายได้แล้ว แอดมินแนะนำนะคะ ให้คนขายเนี่ยย้าย ไอ ดี ให้เราให้เรียบร้อยให้เป็นชื่อเรานะคะ ไม่ใช่ให้เราแค่เข้ามาเปลี่ยนบัญชีธนาคาร ถ้าเกิดย้ายไม่เป็นเนี่ย แอดมินมีคอร์สสอนเอ่อย้าย ไอ ดี นะคะ ย้ายแหล่งรายได้เนี่ยไป ไอ ดี อื่นนะคะ ซึ่งเป็นคอร์สเอ่อ Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ สอนเรื่องการสร้างรายได้ทั้งหมดเลยนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ